สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน ทุกท่านกำลังรับชมรับฟัง อยู่กับทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ ย้ำครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการโฆษณาลิงก์ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์หรือเกมใดๆทั้งสิ้นทางช่องเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ มีแต่โฆษณาจากทาง YouTube เท่านั้น และที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลครับรวมทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะครับ บางท่านก็อาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลก็ว่ากันไป แต่ที่สำคัญ นี่ไม่ใช่เลขมงคลของ ไทยนะครับเป็นเลขมงคลของประเทศเพื่อนบ้านและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับเลขมงคล ของเวียดนามฮานอยครับ นี่เป็นสลาก กินแบ่งของประเทศ เวียดนาม นะครับ <coughs> อันนี้เป็นของประจำวันที่6ครับวันอาทิตย์ที่6ก่อนที่จะไปวันอาทิตย์ที่6ครับเรามาดูวันที่5กันก่อน นะครับเรามาดูวันที่5กันก่อน วันที่5เนี่ยผมโพสต์ให้ในโพสต์ผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนของ ทางช่องเราเนี่ยเด่น2นะครับ เสียดายมากไม่มี28งงใจผมพิมพ์ไป5ตัว21 23 24 25 26ไม่มี28และเลขทูปนี่จังมากครับ ในทูปตาไข่ใครได้ดูบ้างในทูปตาไข่เด่น3ครับ แน่นอน ก็มี8แต่ผมก็ไม่ได้เอา58มาให้เลขทูปเนี่ย533นะครับ เต็มๆนะครับนี่ เลขทูปตาไข่ ทีนี้มาดูในนี้กัน <coughs> เลข9มาไหม เรียบร้อยครับไม่เหลือ98 5โมงนี่32833ครับ ไม่มีสักตัว28ผมก็พลาดนะที่จริงผมก็ไปคิดว่าน่าจะฟัน24ก็ไม่มาทุกคนขอโทษด้วยนะครับผม 6 โมง 71058นี่ไม่มีเลข8เลยดูเลขแล้วก็เลข8มานี่บานเลยทีนี้ เลข8มาทุกรอบอ่ะงั้นก็จบเลยใช่ไหมครับ <laughs> มารอบสุดท้ายครับยังมีมาให้นะ898ดูอ่ะ65เนี่ย ยังมีมาอยู่ ทีนี้มาดูวันต่อไปกัน วันเสาร์อาทิตย์นะครับอย่าลืมนะครับวันปราบเซียนสำหรับเลขมงคลผมนะครับ6เลข6เรา763 9 67 69 65 97 95 พี่น้องสักหน่อย 98 ผมว่าน่าจะเลข7โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ